The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย สวัสดีปะครับ
แหมอาจารย์ทักทายปลาคาร์ฟด้วยปลาอะไรสุภาพที่สุด
ปะครับผมปะครับ
ปลาคา
ครับ
ร์ฟไงเออปลาอะไรมีแต่เพศชาย
ปะครับครับ
ถูกต้องไม่มีปลาขะเลย
โอ้โห อือหือ
อาจารย์ถามอาจารย์หน่อยดีกว่าว่าหนูเคยได้ยินมาว่าการมีบ่อน้ำหน้าบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
ดีครับการมีน้ำอยู่หน้าบ้านมันจะทำให้เกิดลม
อ่า
ถ้าหน้าบ้านเราหันทิศเหนือเราสร้างบ่อน้ำหน้าบ้านเราจะทำให้หน้าบ้านเรามีกระแสลมมาได้
อ่าและถ้าบ่อน้ำที่เรามีอาจารย์คะเป็นหนองน้ำที่มันไม่มีการไหลเวียนไม่มีออกซิเจนอะไรเลยเป็นอะไรไหมคะอาจารย์
ถ้ามันมีการเคลื่อนไหว
ค่ะ
จะถือว่าเป็นผลบวกแต่ถ้าน้ำนิ่งผลบวกจะไม่เกิดเพราะว่าการที่มันเกิดกระแสน้ำขึ้นมาเนี่ยถ้ามันมีการเคลื่อนไหวของน้ำเนี่ยมันจะเกิดลมของมันขึ้นมาได้เอง
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นในการที่เราเลี้ยงปลาเอาปลาไปเลี้ยงในบ่อของเรามันจะทำให้เกิดความเคลื่อนไหว
ครับ อือฮึ ใช่มันจะเกิดความเคลื่อนไหวของน้ำ
อ๋
นะครับ
อ
มีประโยชน์มากกว่าการที่จะทำน้ำตกน้ำพุอะไรต่างๆนานาเลยการมีคลื่นในน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีคลื่นจากข้างบนอย่างเดียวมันมีคลื่นใต้น้ำของการว่ายของปลา
ค่ะ อ๋อ
นะครับมันจะทำให้น้ำเคลื่อนไหว
ค่ะ
อือฮึ
โอ้โหพูดแล้วเข้าทางเลยค่ะอาจารย์ค่ะคุณผู้ชมมาพอดีทักทายคุณผู้ชมเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชัมคะวันนี้นะคะรายการ
ครับ ครับ สวัสดีคร บ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยอาณาจักรแห่งการเลี้ยงสร้างบ่อปลาคาร์ฟ
ครับ เคยได้ยินไหม
ว่า
ที่ว่าบ่อปลาต้องเลี้ยงปลากี่ตัว
เหมือนเคยได้ยินมาเหมือนกันนะอาจารย์เขาว่ากันว่าถ้าจะเลี้ยงปลาเนี่ยนะควรจะมีปลาแปดตัว
เมื่อกี้เขาบอกว่าใครบอกมานะ
เขาอาจารย์
เขาคือใคร
เขาอะก็เขาอะ
เขาคือใคร
หนูไม่รู้อะแต่คือเคยได้ยินมาค่ะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับก็ยังมีส่วนถูก แต่ก็ยังถูกไม่หมด
ค่ะ
จริงๆแล้วนะการเลี้ยงปลาเนี่ยความสมดุลของธรรมชาติอย่างที่บอกว่าอาจจะมีสีทอง
ค่ะ
สีดำหนึ่งตัวหรือสีเงินหนึ่งตัว
ค่ะ
เพื่อให้มันเกิดความสมดุลของหยินหยาง
อ่า
แต่ไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าสีทองแปดตัวสีดำตัวหนึ่งแต่ถ้าสมมติบ่อคุณเป็นบ่อเล็กๆล่ะคุณจะทำยังไง
อ๋อดูความเหมาะสมดีกว่า
ใช่เราใช้ความเหมาะสมแต่การที่เอาหยินหยางเข้ามาผสมกันอันนั้นคือถูกต้องแต่ไม่จำเป็นต้องแบบโหกำหนดว่าสีทองต้องแปดตัวใหญ่แล้วก็สีดำตัวเล็กตัวหนึ่งไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอาความสมดุลมาพูดกันครับเอาความจำเป็นมากกว่าไม่ใช่โหจะต้องอเอาไปแปดตัวละดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม จะได้ขายได้ด้วยแหละ
อ่ะอันนั้นน้องแอร์พูดนะ
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้นะคะไหนๆก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของฟาร์มนะคะฟาร์มนี้มีชื่อว่า
ครับ
ไทยสุวรรณอินเตอร์ฟาร์มค่ะอาจารย์ค่ะเปิดมายาวนานกว่า
ครับผม
ยี่สิบ ปี
น่าสนใจมากครับ
โอ้ยเป็นอาณาจักรปลาคาร์ฟเลยเดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของกันดีกว่าค่ะ
ครับ ได้ครับ
นู่นค่ะอาจารย์นู่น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 นี่ นี่เจ้าของอยู่ทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่รัฐค่ะ
สวัสดีครับคุณแอร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
โอ้ยัวันนี้
บ
สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องมาขอถามพี่รัฐดีกว่านะคะว่าที่มาที่ไปของฟาร์มแห่งนี้ค่ะ
ยินดีครับ
ไทยสุวรรณอินเตอร์ฟาร์ม
ครับ คืออย่างนี้ที่นี่เนี่ยผมเปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับจริงๆผมไม่ได้จบสายเกษตรผมจบสายการเงินแต่
ครับ
อืม
ผมชอบเลี้ยงปลาเมื่อตอนผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ยนะครับก็เราก็มีความคิดว่าเอ๊ะเราอยากทำ
ค่ะ
hobby สักอันหนึ่ง
ค่ะ
ทำไปทำมาชักไม่ใช่ hobby ชักใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
นะครับสุดท้ายก็เลยเป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงมากในประเทศไทยนะครับเราเปิดที่นี่เมื่อปี
จริงจัง อืม
สองพัน นะครับตอนผมอายุสักยี่สิบกว่าๆนี่เอง
อืม
อ่า
อืม
นะครับก็มาลงทุนที่นี่แหละ
เหรอ
นะครับ
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
อย่างนี้เลยเมื่อก่อนอย่างนี้เลยผมเอาอย่างนี้เลยสมัยแรกๆครับ
ไม่แต่แอร์อยากรู้ปกติเวลาเลี้ยงปลาพี่รัฐมันจะต้องมีลองผิดลองถูกก่อนพี่มาถึงพี่ปลดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับ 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 เออผมเลี้ยงเองอยู่แล้วปกติคุณแม่ผมเป็นคนชอบเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อ่า
ครับชอบเลี้ยงปลาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะวันหนึ่งผมอยากจะทำ business ที่มันเขาเรียกอะไรเป็น high class หน่อยนะครับเราก็
ค่ะ
search แล้ว study แล้วปรากฏว่าอันดับหนึ่งของโลกในการผลิตปลาคาร์ฟคือประเทศญี่ปุ่น
ครับ
อ่
อืม
นะครับหมายถึงคุณภาพตัวปลาที่ดีสุดในโลกแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคือเบอร์หนึ่งของโลกผมก็บินไป
อืม
study study แล้วก็เปิดธุรกิจที่นี่
อ่า
ใจรักอันนี้ยอมรับครับใช่ครับ
ชอบก่อน ถ้าชอบก่อนแล้วเราจะสนุกกับสิ่งที่เราทำว่าชอบเลี้ยงปลาอยู่แล้วในสายเลือดเลยก็
ใช่ครับ
อ่า
เลยคิดว่าถ้าเราเลี้ยงปลาเราทำธุรกิจเกี่ยวกับปลาเนี่ยเราจะต้องการหาความรู้เพิ่มเติม
อ่า
ครับ
แล้วก็เอาความรู้นี้มาถ่ายทอดให้คนต่อๆกันมาได้
ก็จะมีความใส่ใจมากยิ่งขึ้น
จริงครับ ก็คือธุรกิจเนี่ย
อืม
รักเนาะ
ผมผมคิดอยู่อย่างหนึ่งตอนทำก็คือหนึ่งคือใจรัก
ค่ะ
อือหือ
นะครับสองคือความเป็นไปได้
ไออยากรู้พี่รัฐแล้วสมัย
ครับ
ยี่สิบ ปีที่แล้วปลาคาร์ฟเนี่ยนิยมหรือยังพี่
ก็นิยมแล้วนะครับแต่ว่าโอเคความแพร่หลายอาจจะไม่ที่เหมือนปัจจุบันผมก็นั่งดูทีวีอยู่รายการหนึ่งตอนผมเด็กๆเลยนะตอนยี่สิบกว่าเอ๊ะทำไมมีโฆษณาอาหารปลาผมก็คิดว่าเอ๊ะอาหารปลาสวยงามเนี่ยแน่นอนเขาใช้กับปลาสวยงามเ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
พราะฉะนั้นกลุ่มคนเลี้ยงต้องเยอะอยู่แล้วเรา
ค่ะ
ครับ
คงไม่เอาอาหารปลาสวยงามไปเลี้ยงปลาเศรษฐกิจ
ค่ะ
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมมองแล้วว่ามีความเป็นไปได้ทีนี้หลักการคือผมจับลูกค้าที่เป็นลูกค้าระดับล่างเอาขึ้นมาอยู่ข้างบนแค่นั้นเอง
อื
อืม
ม
นะครับอันนี้หลักการแต่ว่าในยุคนั้นนะเป็นยุคที่เราเขาเรียกเป็นฟองสบู่ของของเขาเรียกปี สองพันเอ่อยุคต้มยำกุ้ง crisis
อ่าครับ
ค่ะค่ะ
นะครับยุคนั้นเนี่ยแน่นอนบ้านจัดสรรเกิดน้อยอะไรเกิดน้อย
ครับ
ทีนี้ปลาทองปลาคาร์ฟในที่ญี่ปุ่นในสมัยนั้นนะครับเขาก็เป็นประเทศที่ผลิตปลาได้ดีทั้งคู่
อ๋อ
ครับ
ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นปลาทองก่อน
อ๋อ
เพราะปลาทองเนี่ยคุณแอร์อาจารย์อย่าลืมว่าเป็นสินค้าที่เข้าใน segment ได้ง่ายกว่าถูกไหมครับ
ค่ะ
อืม
คอนโดมิเนียมก็เลี้ยงได้
อ่าใช่ในตู้ค่ะ
ทาวน์เฮาส์เลี้ยงได้ปลาคาร์ฟนี่คุณหมดสิทธิ์
ต้องมีบ่อ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น real estate ไม่เกิด
อืมอืม
อ่า
วันนั้นผมก็เลยไม่ทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มไปพร้อมๆกัน
อ๋อเหรอ
แต่ปลาทองจะนำปลาคาร์ฟไปเยอะ
อ๋อ
นะครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยคือ number one อยู่แล้วแหละใน เรื่องของปลาคาร์ฟ
number one ครับใช่ครับ
มันแตกต่างกันยังไงมันเขาของเขาคือสายพันธุ์อะไรคะพี่รัฐ
ตัวปลามีความมาตรฐานในการเติบโต
อืม
นะครับมีโครงสร้างที่ถูกต้องและก็มีสีสันลวดลายที่ได้มาตรฐาน
อย่างตอนนี้เราดูเขาเห็นแล้วเห็นไหม
ครับ
สวย
เราเห็นแล้วพอ
นี่ยังถือว่าเป็นลูกเจี๊ยบนะอาจารย์เล็กมาก
พอพอพอโดนแสงแล้วมันออกประกายทองมาเลย
ครับสีสันคุณภาพ
อืม
เออ
ความแข็งแรงนะครับมีหลายชนิดในนี้นะครับมีทั้งขาวดำขาวแดงดำมีสีส้มสีอะไรเขาเรียกวาไรตี้
มิก
อ่า
อืม
นะครับ
แล้วที่อาจารย์เคยได้ยินมาบอกว่าปลาคาร์ฟเป็นปลาที่แบบตายง่ายอย่างที่เขาพูดกันไหม
ผมเดี๋ยวพูดไปก็หาว่าเราเชียร์ product เรา <laughs> คืออย่างนี้ผมให้ประเมินอย่างนี้ การทำธุรกิจที่ใหญ่ได้ในสัตว์เลี้ยงผมการันตีว่าไม่
ค่ะ
sensitive ถ้าสะอาด
อือฮึ
ถ้าแข็งแรงเนี่ยเราจะเห็นไหมฮะนับตาม park เนี่ยเขาอยู่ในบ่อดินเลย
ค่ะ
อืม
เห็นไหมฮะมีฝนตกมีแสงแดดไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่ใช่
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ถ้าแหล่งที่มาเช่นมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆหลังจากเราซื้อมาเขาก็มา
อ่า
outbreak หรือมาแพร่กระจายในบ้านเรา
ค่ะ
อืม
มันก็เหมือนกับว่าเหมือนไวรัสทุกวันนี้ที่เรารู้อ่ามีเชื้ออยู่แล้ว
ติดเชื้อ ติดเชื้ออยู่แล้ว
เป็น carrier มาถึงเราบูมขึ้นมา
อ่
อ่
ติดเชื้
า
า
อเท่านั้นเองครับ
อืม
บ่อหน้าที่ใหญ่ๆอ่ะพี่รัฐ
สองสามขวบเองฮะ
เฮ้ย
ใช่นี่คือพันธุกรรมศาสตร์ไงฮะที่ผมบอกไงฮะพ่อแม่ปลาเขาใหญ่ถูกมาตรฐานและแพงมาก
อืม
เพราะลูกลูกปลาที่ผลิตส่วนใหญ่มันก็มีแนวโน้มที่จะดีถูกไหมฮะ
ค่ะ
สองสามขวบอาจจะเท่ากับปลาบ้านเราสักเจ็ดแปดปีหรือว่าเหมือนเหมือนอย่างนี้อาจารย์เหมือนเหมือนเขาเป็นลูกลูกของคนยุโรป
อ่
อ่าอ่าอ่า
อะนะนึกออกมาเด็กยุโรปวัยรุ่นสิบห้าสูงอาจจะสองเมตรแล้ว
า อ่าอ่า
ใช่ใช่
ซึ่งเราคนไทยเราไม่สามารถที่จะโดบอาหารหรืออะไรที่ไม่ให้สูงขนาดนั้น
ให้ให้เท่ากันได้
ค่ะ
เขาเรียกว่าพันธุกรรมไงฮะถูกไหม
อ่าอ่า พันธุกรรมโอเค
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูหน่อยได้ไหมอ่ะอันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่านี้
ยินดีครับ อ่าครับ
อือฮึ
แล้วบ่อต่อๆไปมันมีความแตกต่างกันไงพี่รัฐ
ก็จะมีเรื่องคุณภาพนะครับเรื่องสายพันธุกรรมอย่างบ่อนู้นก็จะเป็นระดับเป็นหมื่นแล้ว
โอ้เป็นหมื่นแล้ว
นะครับก็จะเป็นหมื่นแล้ว
นี่
ขอชมขอชมเลย
นะครับบ่อนี้ก็จะอยู่ในราคาเลเวลที่ประมาณสักห้าหกพันบาท เจ็ดพันบาทนะครับ
อ๋อ อ่ะทำไมบ่อนี้ไม่มีสีแดงเลย
โอ้
บ่อนี้เป็นพันธุ์ขาวดำโดยเฉพาะครับนะครับเขาเรียกชิโรอุซุรินะครับก็จะเป็นปลาที่มีสีขาวกับดำสองสีแค่นั้นเอง
อือฮึ อืม
นะครับคืออย่างนี้ฮะขาวดำเนี่ยไม่ใช่ปลาปลาคาร์ฟเราจะไม่วัดกันที่ไซส์นะฮะเช่นสมมุติปลาขาวดำตัวละหลักร้อยก็มีแต่
ค่ะ
อืม
คุณภาพหรือพันธุกรรมอาจจะไม่ใช่อย่างนี้เข้าใจไหมฮะ
อืมใช่
ไออยากรู้นะพี่รัฐสมมตินะว่าถ้าแอร์อยากได้ปลาตัวนี้พี่ตัวนี้พี่จับให้ได้เลยเหรอ
ครับ ได้ครับ
นี่นี่นี่พี่ว่าว่าว่าอย่างนี้เลยจับเลย
สมมุติคุณแอร์คุณแอร์ชี้นะสมมติคุณแอร์ชี้ตัวนี้ผมก็จะจำไว้แล้วอ่ะตัวนี้มีดำขวามีปากมีลิปสติกดำๆเล็กๆผมจะจำแล้วอ่ะพนักงานปิดน้ำแล้วผมก็จะชี้พนักงานอ่ะจับตัวนี้ตัวลิปสติกนี่ที่มีดำด้านขวาเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
อืม
คุณแอร์ปลาคาร์ฟมีลวดลายไม่ซ้ำกันเลย
อืมอืมอืม
ค่ะ
นะครับนี่คือคุณสมบัติที่เราจับไม่ยากครับ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็จะราคาแพงขึ้นนะครับสูงขึ้น
อืม
อันนี้อายุเท่าไหร่คะพี่รัฐ
อันนี้ประมาณหนึ่งปีครับ
นี่หนึ่ง
ปีเศษๆ
เฮ้ย
ปีแล้ว
ปีเศษๆฮะ
อันนี้หนึ่งปีแล้ว
โดยประมาณนะฮะปีเศษ
อือหือ
ตัวใหญ่เนอะอาจารย์
โอ้โหหนึ่งปีตัวขนาดนี้
ๆใช่ใช่ใช่นี่คือธรรมดามากเลยนะครับหนึ่งปีฮะ
แล้วบ่อสมมติมันต้องบ่อใหญ่ขนาดไหนคะ
อืมจริงๆแล้วบ่อเล็กก็เติบโตได้นะครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่ขนาดของอยู่ที่จำนวนของตัวปลาด้วยในการเลี้ยงนะครับ
แค่ดูก็เพลินแล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับ ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าแอร์ว่าธุรกิจเปิดไปได้ยี่สิบปี
ครับ
มันต้องมีอะไรเด็ดๆฮวงจุ้ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเอา
ครับ
ครับ
เป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบในเรื่องของตี่ลี่ฮวงจุ้ยกันดีกว่าพักกัน
ครับ ครับ
ยินดีครับ
สักครู่เดียวค่ะ
ครับเกี่ยวกับน้ำเนี่ยไอ้น้ำตัวนี้มันส่งผลให้ธุรกิจของเรามันไปได้เรื่อยๆคนที่เข้ามาเขาก็อยากอยู่กับเรานานๆแต่กลายเป็นว่าธุรกิจที่เนี่ยเงิน
ตัวนี้อายุแค่ขวบกว่าๆเอง
ขวบกว่าๆตัวขนาดนี้
อ้าวอาจารย์
ใช่อาจารย์อย่าง
แล้วสักห้าขวบจะขนาดไหนครับ
มีสิทธิ์ถึง แปดเก้าสิบ เซนครับตัวนี้ครับ
โอ้โห The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
กลับเข้าสู่รายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราก็ยังอยู่กับพี่รัฐนะคะเจ้าของไทยสุวรรณอินเตอร์ฟาร์ม
ครับผม ครับ
ก็เมื่อกี้เนี่ยเราได้ชมปลาสวยๆแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
ครับ
คะถึงเวลาที่จะมาตรวจแปลนแล้วอ่า
คือ จริงๆแล้วเนี่ยตัวฮวงจุ้ยที่เนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับน้ำเนี่ยไอ้น้ำตัวนี้มันส่งผลให้ธุรกิจของเรามันไปได้เรื่อยๆคนที่เข้ามาเขาก็อยากอยู่กับเรานานๆเพราะมีความร่มเย็นของตัวน้ำอยู่แล้ว
อืม
แต่กลายเป็นว่าธุรกิจที่เนี่ยเงินเข้ามาได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าเรามายืนจุดตรงเนี้ยที่เรากำลังจะเดินไปขึ้นที่ออฟฟิศกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ไอ้เนินตัวเนี้ยมันสูงมาก
อืม
กลายเป็นว่าทรัพย์ที่มันจะเข้าเนี่ย
ครับ
มันเข้ามาเนี่ยถ้ามันหลุดเข้ามาเมื่อไหร่จะเป็นทรัพย์ก้อนโต
ครับ
อืม
แต่ถ้าไม่หลุดก็คือไม่มีเลย
ครับ
ไม่เข้าเลยแต่จริงๆเนี่ยทางที่มันถูกต้องอ่ะตัวนี้ต้องมีชานพักออกอันออกมา
อืม
อ๋อครับอาจารย์ครับ
เพื่อมารองรับครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งหนึ่งเราจะได้ก้าวตรงนี้ก่อน
โอเคครับ โอเคครับอาจารย์
ก่อนที่จะก้าวขึ้นตัวนี้
อ่
ครับ
เขาเรียกว่าความสมดุลมันจะเกิดขึ้นแล้วพอเราผ่านตัวนี้มาเราจะเห็นว่าเดินขึ้นมาแล้วตรงนี้มีจุดพักแล้วก็จะเป็นบันไดสามขั้นแล้วก็มีจุดพักอีก
า ค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนอันนี้ถือว่าถูกต้องผมพูดตลอดนะครับ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ว่าเราเดินขึ้นมาถ้ามีจุดพักของตัวที่เรายืนได้เต็มสองเท้าและมีบันไดขึ้นไปอีกเนี้ยถือว่าทำถูกต้องแต่ลองคิดดูถ้าสมมติเรามีบันไดตัวนี้ไม่มีจุดพักนี้เลยเราเดินขึ้นยาวขึ้นมาหมดเลยเราเป็นคนเดินเองดังรู้สึกเหนื่อยเลย
ครับ
อืม
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยไม่เหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ไป ตามมาค่ะ
ครับ
อุ้ยจริงนะพี่รัตนะ
สูงไหม
สูงครับ
อันเนี้ยหนูเตี้ยด้วยไง
ผมก็เลยไปขึ้นตรงนู้นนะฮะ
อ่า
อ๋อ
<laughs> มีเตี้ย
พอเราขึ้นมาเห็นไหมครับบันไดมาตัวนี้มีจุดพักอีกอันหนึ่ง
ครับ
อันนี้ถือว่าถูกต้องแล้วเราก็เดินขึ้นมาคราวนี้เราขึ้นมาก่อนที่จะเข้าประตู
เวลานับอันนี้หนึ่ง สอง
ครับ
ออฟฟิศเรา
ครับ
พอขึ้นมาเสร็จแล้วก็มีจุดพักก่อนที่จะเข้า
ครับ
แต่กลายเป็นว่าธุรกิจของตรงนี้ตอนนี้เราเห็นห้องน้ำแล้ว
ครับ
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้
ครับ
ค่ะ
แต่ห้องน้ำหันออกหน้าบ้านแต่ต่ำลงกลายเป็นว่าธุรกิจเข้ามาเงินเข้ามาแล้วเอาไปลงทุนอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
ไปซื้อไปสร้างหมด
อืม
ครับ
แต่ถามว่าไอ้ที่ลงทุนเรายังเหลือไหมยังอยู่ไหมยังอยู่แต่เอาไปลงทุนหมด
ครับ
อื
ครับ
ม
จะไม่เก็บไว้เป็นทรัพย์ที่สู่ส่วนตัว
อืมครับ
นะครับเขาเรียกว่าตัวนี้ตัวเก็บทรัพย์เพราะว่ามันหันออกหน้าบ้านจริงแต่ว่ามันต่ำลงก็ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นหันข้าง
หันข้างครับ
นะครับหันข้างจะถูกต้องแต่พอเรามาถึงจุดนี้เราจะมาดูตำแหน่งของที่นั่งของผู้บริหารละกันเพราะผู้บริหารจะนั่งตำแหน่งไหนดีกว่ากันครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
เข้ามาดูในส่วนของออฟฟิศบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆในออฟฟิศเนี้ยเขาวางตำแหน่งไว้ดีอยู่แล้วแต่อาจจะวางตำแหน่งของผู้บริหารไม่ถูกเพราะเห็นบอกว่าผู้บริหารไม่มีตำแหน่งที่นั่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับก็กลายเป็นว่าพวกน้องๆที่นั่งทำงานเขานั่งในตำแหน่งของเขาคืออยากทำอะไรก็ชิลๆเพราะว่าไง
อืม ครับ
เจ้าของมามั่งไม่มามั่ง
ครับ
ค่ะ
หรือเจ้าของมาอาจจะเดินดูบริเวณรอบๆส่วนเขาก็นั่งเป็นผู้บริหารข้างบนเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตำแหน่งของผู้บริหารควรจะเกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วตำแหน่งห้องฝั่งซ้ายมีอยู่แล้ว
อืม
อืม
กั้นห้องไว้อยู่แล้วนั่งชิดฝั่งซ้ายสุดหันหน้าออกหน้าประตูอันนี้ถือว่าดีที่สุดเลยครับ
อื
ค่ะ
คือเรากั้นห้องเป็นส่วนตัวของเราเนี่ยเขาจะเห็นว่าเรามาหรือไม่มาเนี่ยเขาไม่รู้
ม
ค่ะ
แต่อย่างน้อยๆเขาต้องทำงานเพราะเขาต้องเกรงใจว่าผู้บริหารจะมาอยู่แล้ว
อืม ครับ
มาตอนไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่า
อืม ค่ะ
มีห้องของเขาเขาต้องมา
อ่
ครับ
แต่ตอนนี้เขารู้ว่าคุณไม่มีห้องเขาอาจจะเอ้ยวันนี้อาจจะไม่มาแล้วหรืออาจจะมาแล้ว
า
อืม
อาจจะอยู่โซนหน้าไม่ขึ้นมาข้างบนหรอก
ครับ
อืม
เขาก็จะทำบ้างไม่ทำบ้าง
ครับ
ชิลไปนิดนึง
นะชิล
ครับ
ค่ะ
ในตำแหน่งที่ถูกต้องมันมีอยู่แล้วข้างนอกก็เป็นตำแหน่งของโซฟาจัดตำแหน่งทุกอย่างให้รับแขกอยู่ข้างนอกตรงนี้เลยแล้วก็น้องๆก็นั่งตรงนี้ได้ครบวงจรได้หมดเลยครับ
อื
ครับ
อือฮึ
ม หมดแล้วอ่ะอาจารย์ไม่มีจริงๆแก้ไขหลักๆก็คืออ่ะมีห้องมีห้องผู้บริหาร
ครับ ใช่ ใช่ต้องเอาโต๊ะของผู้บริหารเข้าไปเพราะ
ค่ะ
อืม
เท่าที่ฟังมาบอกไม่มีโต๊ะผู้บริหารไม่มี
ครับ
ค่ะ
ผู้บริหารเดินอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
กับมีเพิ่มเปลี่ยนประตูห้องน้ำหน่อย
อืม ใช่ใช่ครับ
อ่
ครับ
ถูกต้องครับ
า โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าในเรื่องของดูในตัวหาทรัพย์แล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูตัวเก็บทรัพย์ดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ครับ
งานนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวพี่รัฐเนี่ยจะต้องเอาแปลนบ้านมาให้อาจารย์ดูเลยหา
ครับ
ยินดีครับ
มาแล้วเก็บได้เท่าไหร่ต้องดูจากแปลนบ้านนะคะ
ครับยินดีครับ
ครับ
แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะแอร์อยากให้ติดตามกันเพราะว่าในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมีโชว์ค่ะ เอาปลาที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบที่เป็นปลาแบบ master ของปลาคาร์ฟ
อืม
ครับ
หลักแสน
โอ้โห
ครับ
อันนี้น่าสนใจครับ
อาจารย์
ครับ
เอออยากเห็นว่าเป็นยังไงนะคะพักกันสักครู่เดียวค่
ครับ
ค
ค
ะ
รับ
รับ
ตัวนี้อายุแค่ขวบกว่าๆเอง
ขวบกว่าๆตัวขนาดนี้
อ๋ออาจารย์
ใช่อาจารย์อย่างที่
แล้วถ้าห้าขวบจะขนาดไหนครับ
มีสิทธิ์ถึงแปดเก้าสิบเซนครับตัวนี้ครับ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
กลับเข้าสู่รายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่สัญญาเอาไว้ค่ะในเบรกนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูปลาที่เป็น
ครับ
top class ที่พี่รัฐบอกโอ้โหหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากๆต้องประมูลมาด้วยบางตัว
ครับ ใช่ครับแม้กระทั่งตัวที่จะให้ดูเหมือนกันนี่ก็เป็นหนึ่งในปลาประมูล
อ่า ค่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแชมเปี้ยนเลย
โอ
อ๋อเหรอ
นะครับก็ถือว่าคุณผู้ชมในรายการก็มีโอกาสดีที่ยังได้เห็นเพราะว่าจริงๆตัวนี้ได้ขายไปแล้วนะ
้ ครับ
ค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าเจ้าของเขาฝากเอาไว้ก่อนครับครับผม
ได้เลยค่ะถ้างั้นขอชมเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมคะพี่รัฐค่ะอ่าคุณพี่ก็ต้องลงไปไหว้ไหมคะเนี่ย
ยินดีครับ ครับ ครับยินดีครับ ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวดีดนิ้วป๊อกวิ่ง
มันดีแล้วโดดขึ้นมาเลย
ครับ
แทนแทนแท
ครับ
นนี่คือปลาแชมป์ของเรา
ครับ
อืม
วันนี้เราก็จะมีปลาที่จะมาโชว์หนึ่งตัวนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมเผอิญโชคดีว่าปลาตัวนี้เพิ่งผ่านงานประกวดมาอาจารย์ครับ
โห
อืม
คุณแอร์ครับรางวัลในงานประกวดเขาเรียก Best in Size เลย
อืม
นะครับคือแชมเปี้ยนใน
อืม
ค่ะ
รุ่นขนาดไม่เกินห้าสิบห้าเซนเป็นปลาพันธุ์โคฮากุ
ค่ะ
โคฮากุนี่หมายถึงว่าปลาที่มีขาวแดง
โคฮากุ ขาว
ค่ะ
นะครับขาวแดงลวดลายแบบไหนเขาก็เรียกโคฮากุ
แดง ครับ
นะครับ
อืม
นะครับแต่ตัวนี้เป็นลวดลายที่มีมาตรฐานคือเป็น four step เป็นสี่ตอนนะครับสีแดงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
นะครับในภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกยนดังยนซึ่งแปลว่าสี่นะครับดังแปลว่าตัวตอนสัดส่วนนะครับก็
อืม อืม
ครับ
คือยนดังเป็นสี่ตอน
อ๋
นะครับแต่ว่า
ครับ
อ
ความคมชัดของสีความ bright ของคุณภาพสีแล้วก็รูปร่างของตัวปลา
ครับ
นะครับส่งผลให้ปลาตัวนี้เป็นปลาที่มีมูลค่าค่อนข้าง
ครับ
พอสมควรสูง
สูงเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็อายุน้อยด้วยนะครับตัวนี้อายุแค่ขวบกว่าๆเอง
อืม ขวบกว่าๆตัวขนาดนี้
อ้าวอาจารย์
ใช่อาจารย์อย่างที่
แล้วสักห้าขวบจะขนาดไหนครับ
มีสิทธิ์ถึง แปดเก้าสิบ เซนครับตัวนี้ครับ
โอ้โ
มี
เกือบ
ห
โอกาสครับมีโอกาส
เมตรอะหลาหนึ่ง
เกือบเมตร
มีโอกาสครับ
อาจารย์ แอร์อยากรู้พี่เคยเลี้ยงนานที่สุด
เคยเลี้ยงไปสิบสิบปีมีครับ
จริงเหรอ
มีมีครับมีครับ
ที่พี่เลี้ยงเอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ที่บ้านพี่
อืม
ที่บ้านบ้างหรือว่าบ้านลูกค้าที่เราเห็นบ้างนะครับ
อ่า
ตัวใหญ่ขนาดไหนอะพี่
เออเขาก็เหมือนมนุษย์อะครับเราเห็นปลาคาร์ฟโดยเฉลี่ยใหญ่ๆก็ประมาณเมตรเมตรบวกลบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เฮ้ยมีถึงเมตรด้วยเหรอคะ
ครับ มีเยอะแยะคุณนะเยอะก็ไม่ได้เยอะก็มีมีฮะเห็นบ่อยๆแล้วกันฮะ
อ๋อเหรอ
อืม
ครับแต่แปดเก้าสิบเซนนี่ general ทั่วไป
อ๋อเห
อืม
ครับ
รอแหมคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลย
ครับ
ครับ
นะคะที่ได้มาเห็นปลาที่เรียกว่าเป็น top class ขนาดนี้นะปกติ
ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยไม่ได้โชคดีที่เห็นบ่อยๆนะพี่รัฐเนาะ
ครับตัวนี้พอเดินขายไปแล้วแล้วก็ลูกค้าเขายังฝากกับเราอยู่นะครับ
ใช่ครับ อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ก็เป็นโชคดีของรายการด้วย
อ่
ครับ
นะครับที่จะได้ชม
า
อือหือ
ได้เลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูที่เก็บเงินของพี่รัฐบ้างดีกว่า
ได้ครับยินดีครับ
ไปเปิดแปลงกันหน่อยดีกว่าค่
ยินดีครับ
ครับผม
ะ
ครับ
แหมคุณผู้ชมค่ะปลาสวยขนาดนั้นเนี่ยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูที่เก็บเงินดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะกับบ้านของพี่รัฐค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
คือจากจากที่เห็นนะครับบ้านเข้ามาห้องน้ำก็ถูกต้องแต่ผิดอยู่ตรงที่บอกว่าประตูหน้าเป็นบานผลักออกแค่นั้นพูดง่ายๆว่าทรัพย์แทนที่มันจะเข้าบ้านกลับกลายเป็นดึงออกหมดแล้ว
ครับ ครับ อืม
ในคนจีนสมัยก่อนเขาบอกว่าประตูบ้านต้องเป็นบานผลักเข้าเท่านั้นหรือเป็นบ้านเรือนไทยสมัยก่อนก็จะผลักเข้าทั้งนั้น
ครับ
อืม
แต่พอการออกแบบออกมาเทคโนโลยีเข้ามาก็เลยเปลี่ยนจากผลักเข้าเป็นผลักออกทั้งนั้นเลย
ครับ เป็นผักออกอ๋อครับ
นะครับ
อืม
ถ้าเราผลักเข้าบ้านเรากำลังเอาลมจากภายนอกจากธรรมชาติเข้าบ้านเรา
ค่ะ
แต่ถ้าเราผลักออกเหมือนกับเอาลมในบ้านดึงออกมานอกบ้าน
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ
นะครับนั่นคืออยากแนะนำอยากให้เปลี่ยนประตูเป็นบานผลักเข้าส่วนห้องน้ำอยู่ข้างถูกต้องอยู่แล้วนะครับและต่ำลงด้วย
ครับ
แต่พอมาส่วนโซนข้างหลังเนี่ยผมแนะนำว่าประตูที่มีอยากให้มีธรณีขวางไว้เขาเรียกว่าซับไหลเข้ามาแล้วก่อนที่มันจะออกเนี่ยจะต้องถูกขวางไว้ก่อน
อืม ค่ะ
พอมันขวางไว้แล้วมันก็จะตีย้อนกลับเข้ามาหาที่ต่ำลงของภายในบ้านซึ่งที่ต่ำลงของภายในบ้านก็คือห้องน้ำอยู่
อืม
อ
แล้ว นะคืรับในตำแหน่งชั้นล่างเนี่ยเราดูแล้วก็ถือว่าโอเคพอเราขึ้นมาถึงชั้นบนเนี่ยที่เป็นห้องนอนเนี่ย
ม
ลักษณะของห้องนอนผมเห็นแล้วห้อง master อยู่โซนหลังอันนี้ถูกต้องแต่สิ่งที่มันผิดคือตำแหน่งหัวนอน นะครับเรานอนหันหัวไปหลังบ้านชี้เท้าไปหน้าบ้านกลายเป็นว่ากลางคืนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอน
ครับ
อืม
นะครับแล้วจะอ่อนเพลียในเวลาที่โดนแสงแดดมากๆลักษณะการนอนชี้เท้าออกหน้าบ้านอันนี้อันตรายที่สุด
อืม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  อืม
ค่ะ
นะครับวิธีการแก้ก็คืออยากให้เปลี่ยนหัวนอนครับจากหันหัวนอนไปหลังบ้านชี้เท้าออกหน้าบ้านให้หันหัวนอนมาทางซ้ายมืออย่างเดียวครับเราจะไม่คำนึงถึงทิศเหนือใต้ออกตกแล้วเรากำหนดแค่ว่าเรายืนหันหน้าไปหน้าบ้านซ้ายมือคือตำแหน่งมังกร
ครับ ครับ ทางซ้ายมือ
อืม
ขวามือคือตำแหน่งของเสือ
ค่ะ
แค่นั้นเองครับถ้าได้ตำแหน่งอย่างที่ผมบอกตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกสุขภาพแข็งแรงอำนาจบารมีเต็มที่
อืม
แล้วทรัพย์ของตัวบ้านหลังนี้มันเก็บได้ดีอยู่แล้วเพราะห้องน้ำต่ำลง
อืม
ค่ะ
นะนี่ก็คือแนวทางของการแก้บ้านหลังนี้
โอ้ขอบพระคุณมาก
ครับ
จริงๆไม่มีอะไรมากเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
คือบ้านดีอยู่แล้วไง
ค่ะอาจารย์บอกว่าบ้านที่ดีใครอยู่ก็ต้องดี
ครับ
ใช่ครับ
ถูกครับ
ไม่ใช่ว่าคนนู้นเกิดวันนี้อ้าวแล้วจะแก้ตามใครอันนี้ชอบมากค่ะอาจารย์
ใช่ครับ อือฮึ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ที่ชมอยู่
ครับ
ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะเซลฟี่ถ่ายตัวเองเนี่ยกับนี่
ครับ
ทีวีค่ะอาจารย์ค่ะกับรายการ
ครับ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ และก็ตอบคำถามอาจารย์มาให้ถูก
ครับ
สองท่านนะคะ ผู้โชคดีที่ตอบคำถามเข้ามาก่อน ก็จะได้รับเสื้อจากรายการไปเลย
ใช่ครับ
เสื้อของเราพิเศษยังไงคะอาจารย์
เป็นใบผ่านทางครับเป็นพูดง่ายๆว่าเรามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนหรือไม่จะเป็นกิจกรรมไหว้ครูหรือเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามที่
อ่า ค่ะ
ถ้าใครมีเสื้อของ The Unlock ของตี่ลี่ฮวงจุ้ยสามารถเป็นใบเบิกทางเดินเข้างานได้เลยไม่ต้องร่วมกิจกรรม
เออ
อยากอาจารย์เปิดสอนก็ใส่เข้ามาเรียนได้เลยใช่ครับ
คำถามของเรามีอยู่ว่า
จะถามว่าถ้าลักษณะของเราเนี่ยบ้านของเราอยู่ในพื้นที่สูง
ค่ะ
การที่จะทำบันไดขึ้นมาเลยเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นพื้นที่ที่ทำให้เดินลำบากขึ้น
ค่ะ
วิธีการแก้ถ้าบันไดของเราสูงเกินไปจะต้องทำยังไง
โอ้โห พี่ พี่รัฐยิ้มเลยอ่ะ
ผมไม่ตอบเลยผมว่าง่ายมากเลยถ้าใครดูรายการ
เห็นไหม ถ่ายรูปนะคะกับรายการเราค่ะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ เข้าไปในเพจของเรานะคะ ตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่ช่วยพลิกชีวิตคุณค่ะ สองผู้โชคดีจะได้รับเสื้อจากรายการไปเลยค่ะ เอาล่ะ พี่รัฐค่ะ
ครับ
ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว แอร์อยากให้พี่รัฐเนี่ยฝากร้านฝากฟาร์มหน่อยดีกว่า
ยินดีครับ ก็อย่างนี้ครับก็ถ้าใครที่มีบ้านนะครับและชื่นชอบการเลี้ยงปลานะครับมีบ่อน้ำก็เรียนเชิญนะครับเรามีกิจการที่เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วอยู่ตรงนี้เองครับเกษตรนวมินทร์นะครับหลักง่ายๆเกษตรนว
อืม
ครับ
มินทร์ถนนสุคนธสวัสดิ์นะครับปากซอย ยี่สิบสาม นะครับไม่มาไม่ถูกก็ ศูนย์สอง นะครับ เก้าศูนย์เจ็ด แปดแปดสองสาม ถึง สี่ นะครับหรือว่า Facebook Thaisuwan Fish Farm นะครับ
นี่ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะแอมมั่นใจว่าคุณผู้ชมนะคะจะได้รับความรู้เพิ่มเติมขึ้นทุกสัปดาห์แน่นอน
อือฮึ
ครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะทุกคืนวันอังคารเวลาสี่ทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะทางช่องอมรินทร์ทีวี
ครับ
เอช ดี สามสิบสี่ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดีครับ
รับ
ทำไมรู้สึกสนุกจังเลย โอ้โห อาจารย์นึกถึงนี่เลย
บอตกคู่
สาวน้อยตกน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
กำลังน้ำร้อน
ใช่ใส่อย่างนี้เลยครับผม
ใครถ่ายคนตลกอ่ะ
ถูกป่ะเออแล้วเวลาพูดอย่างเงี้ย เออเออพูดได้